วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ประชุมอินเซลฮัลเลอร์ เมืองลินเดา ทรงฟังผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบล สาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์บรรยาย อาทิ ศาสตราจารย์เอลิซาเบธ เอช แบล็กเบิร์น ซึ่งได้รับรางวัลโนเบล สาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ในปีคริสตศักราช สองพันเก้า เป็นผู้ค้นพบเกี่ยวกับส่วนปลายของโครโมโซม หรือทีโลเมียร์ส ซึ่งมีบทบาทสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอายุขัยของเซลล์ จึงมีผลกำหนดอายุขัยของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ยังค้นพบว่าเอนไซม์ชื่อทีโลเมเรส เป็นปัจจัยในการสร้างทีโลเมียร์ หากทำงานผิดปกติทำให้เซลล์กลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ ความรู้เรื่องนี้ทำให้เข้าใจกลไกอย่างหนึ่งของการเกิดมะเร็ง ที่อาจนำไปสู่การรักษาโรคมะเร็งในอนาคต รวมทั้งค้นพบว่าความเครียดและอาหารก็อาจจะมีอิทธิพลในการควบคุมการทำงานของทีโลเมียร์หรือส่วนปลายของโครโมโซมทำให้เซลล์ทำงานผิดปกติ เช่นทำให้แก่เร็ว ศาสตราจารย์โอลิเวอร์ สมิธี ซึ่งได้รับรางวัลโนเบล สาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ในปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด เล่าประสบการณ์ทำงานที่นำไปสู่การค้นพบสิ่งใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ ศาสตราจารย์โอลิเวอร์ สมิธี ทำงานอย่างมีความสุขและสนุกสนานกับสิ่งที่ค้นหาคำตอบ แนะนำนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ที่เข้าร่วมการประชุมว่า การทำวิจัยให้ประสบความสำเร็จควรประกอบด้วย สาม ปัจจัย คือ ต้องมีความมุ่งมั่น มีการบันทึกข้อมูลที่ดี และต้องทำในเรื่องที่ชอบและมีความสุข นอกจากนี้ยังเล่าว่าการจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดี จะต้องรู้จักการจดบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน ศาสตราจารย์โอลิเวอร์ สมิธี ได้นำตัวอย่างบันทึกการทำงานของตัวเอง ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาให้ดูเป็นตัวอย่าง เพื่อกระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์มีแรงบันดาลใจในการทำงานต่อไป ศาสตราจารย์ฮาราลด์ ซูเฮาเซน ซึ่งได้รับรางวัลโนเบล สาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ในปีคริสตศักราช สองพันแปด ซึ่งก่อนหน้านั้นได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เมื่อปีคริสตศักราช สองพันห้า เล่าถึงการค้นพบไวรัส เอช พี วี สาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก นำไปสู่การผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันโรคดังกล่าว ซึ่งในอนาคตจะช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง ที่แต่ละปีมีผู้เสียชีวิตทั่วโลกจากโรคร้ายนี้ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น คน นับเป็นโรคมะเร็งอันดับต้นๆของประเทศกำลังพัฒนารวมทั้งประเทศไทย ขณะนี้ศาสตราจารย์ฮาราล ซัวเฮาเซนยังศึกษาวิจัยสาเหตุการเกิดของมะเร็งชนิดอื่นๆว่ามีชนิดใดที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อเพื่อจะได้ผลิตวัคซีนป้องกันได้ นอกจากนี้ยังสนใจสาเหตุของการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่เป็นกันมากทั่วโลก ปัจจุบันพบว่ามะเร็งชนิดนี้มีส่วนสัมพันธ์กับการรับประทานเนื้อแดงที่ปรุงไม่สุก หากพบสาเหตุต้นทางก็จะสามารถป้องกันได้ จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากเมืองลินเดา สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ไปเมืองแซงคริสโตฟอัมอัลแบก สาธารณรัฐออสเตรีย ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง ถึงโรงแรมอัลแบกฮอสปิส ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางนงนุชเพชรรัตน์ เอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนา และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนา นายอามินซาวเตอร์ กงสุลกิตติมศักดิ์ณเมืองอินสบรูค ศาสตราจารย์อีโฟฮัชนาว ประธานวุฒิสภามหาวิทยาลัยลีโอโพลฟรานเซนแห่งอินสบรูค และศาสตราจารย์แบนมิคาอิลโรเดอร์ หัวหน้าภาควิชาเคมีสังเคราะห์ มหาวิทยาลัยลีโอโพลฟรานเซนแห่งอินสบรูค เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองอินสบรูค สาธารณรัฐออสเตรีย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐออสเตรีย ที่ช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร บริษัทผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังน้ำของบริษัทเดอะเซราอินซิลของออสเตรีย บริษัทนี้เริ่มดำเนินการเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ใช้พลังจากน้ำเปลี่ยนเป็นพลังไฟฟ้า มีกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้าได้รวม เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เมกะวัตต์ น้ำนี้มาจากแม่น้ำลำธารบนเทือกเขาชตูไบเออร์แอลป์ การผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังน้ำแห่งนี้แบ่งเป็น สาม ช่วง ช่วงแรกเก็บกักน้ำไว้ในเขื่อนบนภูเขาสูง จากนั้นต่อท่อและควบคุมปริมาณที่ไหลในท่อ รวมทั้งกรองเศษหินดินตะกอนออก พร่องน้ำส่วนที่เหลือกลับออกไปสู่ธรรมชาติ น้ำส่วนที่ควบคุมจะไหลลงมาสู่ชั้นที่สอง ซึ่งอยู่ต่ำลงมาแต่ระดับไม่ลาดชันนัก มีโรงไฟฟ้าขนาดเครื่องผลิตไฟฟ้าสองเครื่อง ใช้น้ำที่ควบคุมนั้นปั่นกังหันน้ำ เพื่อไปปั่นแกนเข้าเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าอีกครั้ง ในชั้นนี้ได้กำลังไฟฟ้า สองร้อยแปดสิบเก้า เมกะวัตต์ น้ำที่ใช้ปั่นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากชั้นนี้จะไหลลงท่อต่อไปจนถึงริมผาชันและสูงประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อนำไปปั่นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าในชั้นสุดท้าย ได้กำลังไฟฟ้า ห้าร้อย เมกะวัตต์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรแผนที่แผนผังบริเวณโครงการและภาพยนตร์เรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยความสนพระทัยและทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าส่วนที่อยู่ชั้นล่างสุดที่เรียกว่าซีลส์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมชลอสโฮเทลอีเกิลเมืองอินสบรุกอีเกิลนายนนทสิริบุรณสิริอัครราชทูตณกรุงเวียนนาและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์พาโนรามาทิโรลพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในห้าแห่งของกลุ่มพิพิธภัณฑ์แห่งรัฐทิโรลเพิ่งเปิดเมื่อเดือนมีนาคมตั้งอยู่บนยอดเขาแบรกิเซล นอกจากจะเป็นจุดชมทัศนียภาพของเมืองอินสบรุกแล้วยังเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของรัฐทิโรล อันเดรสโฮเฟอร์เป็นสมรภูมิระหว่างกองกำลังชาวทิโรลสู้รบได้ชัยชนะเหนือกองทัพนโปเลียนซึ่งร่วมมือกับกองทัพบาวาเรียเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า พิพิธภัณฑ์จัดแสดงนิทรรศการภาพและสิ่งของเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของทีโรลจากอดีตถึงปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์คือภาพเขียนขนาดใหญ่ สิบคูณหนึ่งร้อย เมตรเรื่องการสู้รบที่แบรกิเซลเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ของศิลปินมิวนิก มิคาเอล ซีโนดีแมร เขาเริ่มร่างภาพในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วเสร็จในปีต่อมา ภาพเขียนดังกล่าวเคยนำไปแสดงในนิทรรศการที่ลอนดอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก และได้รับรางวัลเหรียญทอง หลังจากนั้นได้เปลี่ยนสถานที่จัดตั้งหลายแห่ง ล่าสุดรัฐทิโรลได้รับมอบภาพดังกล่าวในปี สองพันแปด และได้ย้ายมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์พาโนรามาทิโรลแห่งนี้เมื่อปีที่ผ่านมา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปที่ทำการรัฐทิโรล นายแฮวิกฟันชตาประธานสภาแห่งรัฐทิโรลและนายแฮเบรตกัสเลอร์อธิบดีกรมพิธีการทูตรัฐทิโรลเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ กองทหารเกียรติยศยิงสลุดถวาย รัฐทิโรลเป็นรัฐหนึ่งของสาธารณรัฐออสเตรียซึ่งมีเก้ารัฐตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศแบ่งเป็นทิโรลเหนือและทิโรลตะวันออกมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรอยู่ติดกับรัฐโฟราแบรกซาบูและคารินเทีย รวมทั้งมีพรมแดนติดกับสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีและอิตาลีมีประชากรประมาณ เจ็ดแสน คนเป็นรัฐที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและเป็นสถานที่เล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฤดูหนาวเช่นสกี หลังจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมแกรนด์โฮเทลออยโรปาซึ่งประธานสภาแห่งรัฐทิโรลและนายกเทศมนตรีเมืองอินสบรูคถวายพระกระยาหารค่ำ โอกาสนี้นางคริสตินออฟพิสเพลเรอร์นายกเทศมนตรีเมืองอินสบรูคและนายแฮวิกฟันชตาประธานสภาแห่งรัฐทิโรลได้กล่าวถวายการต้อนรับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสตอบว่าไทยและออสเตรียมีความสัมพันธ์กันมายาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีเริ่มตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรียเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ในส่วนพระองค์เองได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรียหลายครั้งทรงหวังว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศที่แม้จะมีความแตกต่างกันทางภูมิประเทศและวัฒนธรรมแต่ประชาชนจะสามารถพบปะและทำงานร่วมกันได้อย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองอินสบรูคสาธารณรัฐออสเตรีย